สวัสดีครับ มาพบกันอีกนะครับวันนี้ ด้วยสิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวสมองของผู้บริหารว่าในนั้นเขาควรจะคิดเรื่องอะไรกันบ้าง มีอยู่คำหนึ่งที่ผมเจอขึ้นมาจริงอ่านหนังสือเกี่ยวกับผู้นำมานานมากแล้ว แล้วก็เก็บเอาไว้อยู่ในใจ แล้วก็ยึดถือมาโดยตลอดว่าสิ่งเนี้ยมันคืออะไรนะครับ แล้วพอในยุคปัจจุบันนี้เราได้มีตัวอย่างของผู้นำหลายๆคนทำให้ผมคิดถึงคำคำนี้ขึ้นมา ก็คือคำว่าเพราะเราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า คำคำนี้มันปรากฏขึ้นมาทำให้ผมเตือนสติตัวเองว่าคนที่จะเป็นผู้บริหาร คนที่จะเป็น ซี อี โอ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าชีวิตของเราในการพัฒนาตัวเองขึ้นไปนั้นน่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลง ค่อยๆขึ้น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  ไปถึงจุดจุดหนึ่ง จะสูงสุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะ แต่วันหนึ่งมันต้องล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 ง ไม่เคยมีใครที่จะขึ้นแล้วอยู่อย่างนั้นไปตลอดกาล เขาต้องมีวันที่เสื่อมถอยจากยศอำนาจตำแหน่งของตัวเองลงแน่นอน ด้วยกาลเวลาด้วยสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป ด้วยอายุที่มันเพิ่มขึ้น ด้วยเหตุนี้เราจะบอกอะไรล่ะครับ ด้วยเหตุนี้ทำให้เราเข้าใจอย่างหนึ่งว่า การที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราต้องคิดถึงอนาคต ปัจจุบัน แล้วก็อดีตที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันจะกลายเป็นอดีตในอนาคต เราทำอะไรวันนี้มันย่อมมีผลกระทบเกิดขึ้นเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งเล็กๆที่เราทำมันก็จะมีผลกระทบอันยิ่งใหญ่เมื่อเวลาผ่านไป และเมื่อมันมีการทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ ตรงนี้มาจากคำว่า butterfly effect หรือผลกระทบเมื่อผีเสื้อขยับปีก เป็นยังไงล่ะครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเพียงนิดเดียวด้วยทศนิยมหลักที่ห้าหรือหนึ่งในหมื่น แต่ถ้ามีการปล่อยให้มีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปหนึ่งร้อยครั้ง มันจะมีความแตกต่างจากจุดเริ่มต้นมหาศาลเรียกว่าทางออกทางออกทางออก ดังนั้นเนี่ยการกระทำของคนที่ต้องการขึ้นเป็น ซี อี โอ เป็นผู้นำเป็นผู้บริหาร วันนี้คุณเป็นอย่างไร คุณต้องมีความคงเส้นคงวา เข้าใจว่าคนรอบข้างคุณกำลังเป็นอย่างไร เพราะเราไม่ได้อยู่ค้างฟ้า อำนาจย่อมมีขึ้น แล้วก็มีลง สิ่งที่จะช่วยทำให้เราขึ้นได้อย่างยอดเยี่ยม และลงจากอำนาจได้อย่างนุ่มนวล คือคำว่าบารมี ซึ่งวันก่อนผมได้พูดคุยไปว่า การสร้างภาวะผู้นำคือการสร้างพระคุณ แล้วก็พระเดช เมื่อมีพระคุณมากๆ มากๆ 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 ก็จะกลายเป็นบารมี แต่เมื่อมีพระเดชมากๆ มากๆ มากๆ มันก็คือการตัดหรือดึงเอาบารมีที่เรามีออกไปใช้นะครับ ยิ่งวันบารมีก็จะเสื่อมถอยด้วยการใช้พระเดชมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการที่เรารู้ตัวว่าเราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า แต่ตัวที่จะช่วยทำให้ผู้นำหรือผู้บริหารอยู่ในตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยม มีความเป็นผู้นำ มีความชัดเจนต่อทุกคน คือการสร้างบารมีกับคนอื่น ทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้ชีวิตของผู้บริหาร ทำให้ชีวิตของผู้นำนั้น เสริมสร้างความสุข ความสำเร็จ ชีวิตให้คนอื่นดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ด้วยความเข้าอกเข้าใจในความเป็นมนุษย์ นี่คือเคล็ดลับ นี่คือสิ่งที่อยู่ในสมองของผู้บริหารที่ควรจะเข้าใจและยึดถือเอาไว้นะครับ เป็นหลักปรัชญาชีวิตเลย เพราะอะไร คำเดิม เพราะเราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า คำคำนี้เตือนตัวเอง บางคนอาจจะบอกว่าเป็นมรณานุสติ ก็ได้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าผู้นำผู้บริหาร ซี อี โอ เราคิดว่าเราจะขึ้นไปสู่ตำแหน่งได้อย่างไรแล้ว เราต้องคิดถึงตอนที่เราลงจากตำแหน่งด้วย ไม่มีใครอยู่ในตำแหน่งนั้นได้ตลอดไป แล้วผลกระทบตอนที่เราลงจากตำแหน่ง บางครั้งมันอาจจะมีมากมายมหาศาลทั้งต่อตัวเอง ทั้งต่อคนรอบข้าง ต่อองค์กร ต่อองค์กรเป็นยังไงหรือบางคนทำงานเหมือนกับว่าตัวเองจะอยู่อย่างนั้นอยู่ยงคงกระพันไปตลอดกาล ไม่เคยวางคนมาทำงานแทน ไม่เคยมีเบอร์สอง ไม่เคยมีแคนดิเดต หรือผู้ที่จะต้องสืบทอดตำแหน่งนี้ต่อไป พอตัวเองจากไปด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ องค์กรไม่สามารถดำเนินต่อไปอย่างที่ตัวเองวางเอาไว้ได้ หลายๆ ครั้ง องค์กรสูญเสียความเป็นเบอร์หนึ่งไป สูญเสียสิ่งที่ตัวเองสร้างมาตลอดทั้งชีวิตไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดว่าเมื่อเราเข้าสู่ตำแหน่งแล้ว ใครล่ะจะมาแทนเรา เมื่อเราหลุดออกจากตำแหน่งนี้แล้ว ใครจะแทนเรา สิ่งนี้เราต้องคิดแม้กระทั่งตอนที่เราขึ้น เพราะอะไรครับ ตอนที่เราขึ้นตำแหน่ง ก็ต้องมีคนมาแทนตัวเรา เราถึงจะขึ้นตำแหน่งต่อไปได้ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับปั้นสมอง ซี อี โอ สำหรับการปั้นสมองผู้บริหาร ใครคิดว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์แล้วแชร์ให้ผมด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย